เนยใช่ไหม โอเคครับ
โอเค
ทำไมเบาจัง
เสียงพี่เอเบาอีกแล้ว
เพิ่งกดได้
ปรับก่อน
ก็ไปวัดใจพี่ว่ามันจะข้ามลูปหรือเปล่า
ไปลองตอนที่หนึ่งเนี่ยแข่งกับปิง ปิงมันไหม
เออ เราต้องแข่ง
1,400,000
อยู่ใกล้กัน
ใกล้ๆกัน
มาแล้วมาแล้ว
จังเลย
ไอ้ตาออฟแค่เขียวอ่ะ
เบื่อว่ามีคนถือเขียว ไม่ชอบเลย
ลิลิต ปุ่ม
อุ้ยเหี้ยตายสองเลยสัตว์ฟอกลี่
เออฟอกลี่กูไปหมดเลย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไป รอหลอดขึ้น มังกร
อยู่ด้วยเขาอยู่ด้วย
โอ้ยเหี้ย
เอ้า
ไอ้
ทำไมไปอยู่คนเดียว
ไอ้ตรงนี้มัน
ออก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 
จะไปอยู่อะไรคนเดียวน่ะ
ไอ้ที่ตรงนี้มันไม่รอด
ระวังพื้นนะระวังพื้นนะ
เขาอยู่กัน
โดนไม่กางเกงอ่ะ อืม
กินอาหารก่อนอยู่
สัตว์แล้วแม่งตายของเลยฟอกลี่ไอ้เหี้ย
พื้นไฟพื้นไฟพื้นไฟ
ขึ้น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 
ไอ้เหี้ยฟอกลี่กูตายห่าหมดเลยอะไรวะเนี่ย
รอ
ลิลิตลิลิต
ไอ้คนไหนวะ
ยิงไหมเนี่ย
ยิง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 ถอยยิงถอย
ออกแล้ว
อุ้ยเอาค้างโอ้โหไอ้สัตว์เกือบ
อยู่คนอยู่หน่อย
ดาวอยู่ดาวอยู่
ไอ้ก่อนได้เปรียบเนี่ย
สองวิเนียนติ
ตัดเป็นไงล่ะได้นอน
ถอย
ได้นอนก่อนนะ
โอ้ทุกปืนใกล้ไปเปล่าวะ
ถอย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 
เมียติแล้วรอหลุดหน้า
เอ้า
เอ้า
ตอฟลืมเหรอ
ไม่ลืม
แล้วนะ
ได้ไหมเนี่ย
ลืมไหม
เราอยากเข้าไปใครอยู่ตรงนั้นพี่เอเหรอ
พี่เอไม่เห็นเหรอ
ออกไหมออกไหม
หลุดหน้าเอา
โคตรดี
เบรกเบรก
เล็กเออสวย
ออกไหม
ไอ้เหี้ยมันเข้า
รอนะรอนะ
รอถอยนะ
ผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะ
บอก
ออกไหมอะเท่า
ผ่านแล้วผ่านแล้วนะ
ตัวจะออฟมันดำ
ออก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 
ปิดไว้แรง
เฮ้ยเอาเบรกกลับมาดีกว่า
เข้า
ออกนะออกไปยิง
จะผ่านยังพี่
ผ่านแล้ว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 
ผ่านแล้ว
ครับ
เปิดก่อน
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เปิดไม่ได้
เราเปิดทีม
มาแล้วประกาศแล้วไปลุย
Let's go
กี่มึงอย่าตายดิ
มันลูปเร็วพี่ตัวเนี้ยต้องรอจังหวะมันหมดลูปแล้วค่อยเข้าไปแปลง
เว้ย
เอามีคนเอาอ่ะ